ขับดีแรงดีไม่มีตกครับ ไมตี้ X โป่งหลังคันนี้ปี 96 นะฮะ ไมล์ 401,000 แล้ว ตอนนี้ผมกำลังเดินทางจากอุบลราชธานีนะครับ ไปจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับ เพื่อส่งมอบรถ Toyota Hilux Mighty X คันนี้นะฮะ 400 โลครับ ผมจับ GPS จากเอกอุบลรถสวยถึงบ้านพี่ลูกค้านะครับ 400 โลพอดีเป๊ะเลย ตอนนี้ออกจากยโสมาแล้วนะครับ อยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 23 นะฮะ ตอนนี้ ขับไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แรงดีไม่มีตกจริง แอร์เย็นด้วยนะครับ รถเก่าครับ แต่ว่าเครื่องดีมาก ทางไกลสบายเลย ความร้อนปกตินะฮะ ปกติเลย เนียนๆ นิ่งๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับผม ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ กำลังจะเข้าอำเภอเชียงยืนนะครับ เชียงยืนแล้วก็ขอนแก่น ผมมาเส้นยางตลาดครับผม จากอุบลราชธานีนะครับ ปลายทางอยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ กับ Mighty X คันนี้แหมขับดีจริงๆครับ แรงดีไม่มีตกเลย วิ่งมาตอนนี้ก็ 200 กว่าโลแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข230นะฮะขออภัย เส้น 230 ถนนรอบเมืองเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะฮะ ถึงขอนแก่นแล้ว เส้นรอบเมืองนะครับกำลังวน หาทาง เบี่ยงที่จะไปจังหวัดหนองบัวลำภูอยู่นะฮะ อำเภอ อะไรนะ <laughs> สีอะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูอ่านไลน์ลูกค้าก่อนครับจำชื่ออำเภอไม่ได้ จังหวัดหนองบัวลำภู แยกนี้หรือเปล่า น่าจะยังไม่ถึงนะฮะ ขณะนี้ผมวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ 12 เส้นนี้ อีกประมาณ 80 โลครับ ถึงบ้านลูกค้านะครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็คือเลี้ยวตัดไป อำเภอศรีบุญเรืองนะครับจำชื่ออำเภอได้แล้วอำเภอศรีบุญเรืองนะครับพิกัดเราวันนี้ นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับแหม รถค่อนข้างที่จะ เต็มถนนกันเลยทีเดียวนะครับ ด่านก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าเดินทางไปมาสัญจรก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ มีวันนี้เจอหลายด่านเลยครับ ทั้งจับความเร็ว ทั้งด่านเป่า ด่านเป่ายังไม่เจอเนาะตอนกลางวัน แต่ว่าด่านจับความเร็วเนี่ย เจอหลายด่านแล้วครับ ตั้งแต่วิ่งจากอุบลมาถึงขอนแก่น สักครู่คงจะถึงอะครับ โอเคครับผม กำลังจะเข้าภูเวียงนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นทางผ่านของ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูปลายทางของเรานะครับ อ๋อเริ่มมองเห็นภูเขาแล้วนะครับ อ๋อถนนหนทางก็ถือว่า เดินทางคล่องตัวอยู่ครับเส้นนี้
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับ GPS แจ้งมั่วแล้วครับ <laughs> เริ่มเห็นเขาแล้วนะครับผม เอาละครับ ถึงทางแยกไปอำเภอศรีบุญเรืองเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ที่อำเภอมันจะเป็นทางแยกที่อำเภอภูเวียงแห่งนี้นะฮะ นี่ไงสัญลักษณ์ของ อำเภอนี้นะฮะ ไดโนเสาร์หลากสีเลย <coughs> ถ้าตรงไปนี่ไปเวียงเก่านะครับ เราเลี้ยวขวาตรงวงเวียนครับ มุ่งหน้าไปอำเภอศรีบุญเรืองกันต่อครับผม มาเส้นนี้ต้องเจอนะครับ นึกว่าจะไม่เจอซะละ นี่ครับ มาโซนนี้ต้องเจอรถขนอ้อยครับผม ถึงตัวอำเภอศรีบุญเรืองแล้วนะครับ ต่อไปก็ ไปตามพิกัดที่พี่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ โอเคครับผม นี่ครับเขตอำเภอศรีบุญเรืองแล้ว อีกประมาณ2 กิโลกว่านะครับ ถึงบ้านลูกค้านะฮะตำบล หัวนางาม ถูกต้องครับ ทางก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถนนหนทาง โอเคครับผม ใกล้จะถึงแล้ว โอเคครับ อีก 800 เมตร ถึงบ้านลูกค้านะครับ ตาม GPS ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทำในช่วงส่งมอบรถนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ผมคนเดียว
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ไม่ได้มีตากล้องนะฮะ เดี๋ยวยังไง ก็
อีก 400เมตรเลี้ยวซ้าย
ฝากด้วยแล้วกัน ครับผม ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีขับตามพี่ลูกค้ามาพอดี <laughs> แวะเติมน้ำมันครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ต่อไปก็เดินทางกลับอุบลครับ 400 โล โมเมนต์ของไก่ตัว